ลาก่อย Dota 2 สวัสดีครับ วันนี้มาดูฮีโร่ที่ไม่ได้เห็นนานอีกตัวหนึ่งตัวนี้ดีกว่านั่นคือมาซี่นั่นเองนะจำได้ตอนตัวนี้เนี่ยเพิ่งถูกปล่อยออกมาเนี่ยโอ้โหโกงมากแบบคนแย่งกันเล่นนะแต่ตอนนี้เนี่ยก็โดนปรับมาจากตอนนั้นเยอะพอสมควรอย่างไรก็ตามก็ถือว่ายังเก่งอยู่ใน patch นี้นะความเจ๋งของมาซี่ในช่วงนี้คือยืดหยุ่นสุดๆเลยเล่นได้5ตำแหน่งด้วยกันคือมาดูว่าโปรเล่นได้ตำแหน่งไหนบ้างช่วงนี้เนี่ยโอ้โหครบเลยนะ1-5นะจะ sup ก็ได้แบกก็ได้นั่นเองและความเจ๋งของมาซี่คือเป็นฮีโร่ตัวเดียวในเกมในบางที่ผู้เล่นเนี่ยเห็นหน้าก่อนถูกปล่อยออกมาเพราะมันมาจากแอนิเมชัน Dota นั่นเองนะถึงแม้จะไม่ค่อยสำเร็จสักเท่าไหร่และเอามาถึงมาสโดนลุม5ลุม1ก่อนแล้วโอ้โหมาซี่ช่วยไม่ได้ปล่อยเพื่อนตายไปก่อน <laughs> เพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องแบกเยอะแน่นอนมาดูฟอร์มมาซี่ในเกมนี้โดย Aurora 23 savage ผู้เล่น carry ชาวไทยที่ไม่ได้แข่งทัวร์ปัจจุบันก็เลยนั่งซ้อมทีมรอเข้าทัวร์หน้าอยู่นั่นเองนะอย่างไรก็ตามมาดูก่อนดีกว่าว่าเกมนี้23 savage เล่นมาซี่ไว้ยังไงนะก็เตรียมกาแฟชาเขียวไก่ย่างคอหมูย่างกุ้งหอยปูปลาให้พร้อมและไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับวงเล็บฝากกดไลค์คลิปนี้กันสักจึก3จึกกันนะครับ ช่วงขายของตอนคลิปเดินขอฝากเทปแนะนำประจำคลิปนี้ไว้สักครู่เดียวนะครับ วันนี้ลาก่อยขอแนะนำร้าน Serendib Tea Room and Cafe ร้านเค้กสไตล์ญี่ปุ่นสูตรจากญี่ปุ่นวัตถุดิบนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% การันตีความอร่อยเหมือนซื้อที่ญี่ปุ่นแน่นอนมีทั้งชีสเค้ก shortcake หลายรสชาติช็อกโกแลตสตรอเบอรี่แน่นๆก็มาและคุกกี้ก็มีเช่นกันนะฮะหน้าร้านอยู่ย่านทองหล่อและส่งทั่วกรุงเทพได้เลยสั่งได้เลยใน LINE @Serendib Tea Cafe ที่ QR Code นี้เลยนะฮะและโปรโมชั่นคริสต์มาสสุดพิเศษแจ้งว่ามาจากช่องลาก่อยแคปรูป voucher บนจอนี้ไปแจ้งใน LINE ลด 10% ทั้งร้านทุกเมนูนะฮะย้ำอีกทีแคปรูป voucher บนจอนี้ไปแจ้งใน LINE ของทางร้านลด 10% ทั้งร้านทุกเมนูนะครับจัดไป 23 ใช้ skin มาซี่น่ารักขนาดนี้ก็จะขายอะไรไปไม่ได้นอกจากขายขนมญี่ปุ่นน่ารักด้วยนั่นเองนะ <laughs> ใครที่อยากได้เบเกอรี่อร่อยๆไปฝากเพื่อนหรือไปนั่งกินตอนดูคลิปลาก่อยเนี่ยก็สั่งได้เลยนะจากร้าน Serendib นั่นเองนะอย่าลืมแคปหน้าจอที่มีหน้าลาก่อยไปแจ้งในไลน์ร้านด้วยนะอ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่ามาถึงมาซี่ครับมายืนค้างหน้าเลนนิดนึงนะคลิปตัวแรกนี่คือเดินไปไม่ทันนะต่อให้นะโอเดเคิลก็เลยล้าไปก่อน <laughs> อะไรเนี่ยโอ้โหมีมาช้านิดนึงนะเจอเลนกับเซนทอร์แล้วฮูดวิงโอ้โหสองตัวนี้มันก็ใช้ได้นะมีตันทั้งคู่ด้วยมาซี่เข้าเลนมาก็ต่อยคลิปไปก่อนนะออกของมาก็เป็นของ stat นะก็ไม่ได้อะไรมากมายมาซี่ patch นี้เนี่ยไม่ใช่สาย strength แล้วด้วยนะมาซี่ตอนถูกปล่อยมาใหม่ๆเนี่ยมันเป็นสาย strength นะตอนนี้มัน universal แล้วเซนทอร์เดินมามีการทุ่มกลับหลังก่อนที่จะโดน stun ทีนึงเอาแล้วต่อยสวนไม่ได้มีโอราเคิลช่วย skill ด้วยนะต่อยไปสักที2ที skill 1 Dispose ของมาซี่เนี่ยสามารถทุ่มเป้าหมายโยนไปด้านหลังได้นะแบบทุ่มเซนทอร์เมื่อกี้นะไม่ว่าศัตรูตัวใหญ่แค่ไหนมาซี่ก็สามารถทุ่มได้นะเพราะเป็นสาวน้อยบ้าพลังนั่นเองทุ่มเสร็จเนี่ยจะมี damage ใส่ศัตรูรอบๆบริเวณนั้นด้วยและ slow ต่อด้วย slow ศัตรูได้ค่อนข้างประมาณ1 50% ถึง 3 วินะเพราะฉะนั้น skill เนี่ยย้ายตำแหน่งศัตรูได้แล้วก็ slow เพื่อให้เราเนี่ยไล่ต่อยต่อได้นั่นเอง เนี่ยเมื่อกี้เซนทอร์จะ stun มีการทุ่มขัดจังหวะแต่ก็โดน stun อยู่ดีนะก็ต่อยเซนทอร์ไปโอเดเคิล skill ล้า creep ไปเลยนะมาซี่ไม่มี skill ล้า creep นะเอาจริงก็นี่แหละเป็นเหตุผลที่มาซี่ก็เล่นเป็น support กันเยอะ <laughs> เพราะบางทีอยู่ในเลนเนี่ยถ้าโดนไล่เลนก็จะเล่นยากหน่อยแต่เลนนี้ไม่ธรรมดานะมาถึงอัพ skill 3มาด้วย skill 3มาซี่ปัจจุบันเนี่ยได้รับการปรับมาจากตอนออกมาใหม่ๆนะก็คือ Sidekick นะตอนนี้เนี่ยถ้าสังเกตในเวลาเนี่ยมันอยู่ถาวรนะครับจะบอกให้คือสามารถเลือกเพื่อนหนึ่งคนได้เลยนะเลือกเพื่อนแบบนี้นะเนี่ยมันจะขึ้นไอคอนบนหัวเนี่ยและบวก damage ทั้งคู่และมีดูดเลือดให้ทั้งคู่ด้วยนะแบบถาวรจนกว่าจะอยู่ไกลจากกันอ่ะคือตราบใดที่อยู่ใกล้ๆกันแบบเนี้ยนั่นแหละได้ทุกอย่างเลยแต่แน่นอนตัวของ damage เนี่ยก็ถูกปรับลดลงมานะจำได้สมัยก่อนที่ Sidekick มันจำกัดเวลาเนี่ยโอ้โหบวก damage ต่อฮิตเยอะมากและดูเลือดเยอะมากด้วยอันนี้เนี่ยก็เน้นเป็นความต่อเนื่องแทนเนี่ยโอเดเคิลเนี่ยก็ตีแรงแบบยาวๆเลยเห็นไหม แล้วถ้าเกิดเดินห่างกันเนี่ยไอ้เพื่อนเพื่อนที่ห่างจากเรามากเกินไปก็จะเสียโบนัสไปคือไม่ได้เลยส่วนมาซี่เนี่ยจะยังได้ตัว damage อยู่ 50% นั่นเองนะ ทางนี้เซนทอร์ครับเนี่ยเริ่มโดนต่อยมันตีอะไรขึ้นอารมณ์เหมือนมีออร่าให้เพื่อนนะทำให้โอเดเคิลมันต่อดีขึ้นเช่นกัน ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวพอช่วงกลางเกมท้ายเกมเนี่ยเราไปอยู่ใกล้ตัว damage ตัวอื่นเราสามารถ Sidekick ให้เพื่อนตัวนั้นเพื่อบวก damage ทั้งคู่ได้อย่างเช่นเกมนี้เนี่ย sniper ครับอยู่ในทีมของทีมเรเดียนะก็จะเป็นตัวที่รับ buff อันเนี้ยได้อย่างดีมากๆเลยและที่พิเศษคือการดูดเลือดเนี่ยมันแชร์กันนะคือมาซี่ต่อยปุ๊บไอ้เพื่อนน่ะได้เลือดด้วยเนี่ยในเลนอย่างเงี้ยมาซี่ต่อยโอราเคิลเลือดเด้งด้วยโอราเคิลโจมตีมาซี่ก็เลือดเด้งด้วยเช่นกัน มันจะดีขนาด นั้น เวล3ตอนนี้ 23 สเวตมี3 skill แล้วนะ item มีเป็น Magic Wand กับ Bracer กับ stat มาพอประมาณเลือด900กว่า damage ประมาณ80ใช้ได้เลยนั่นน่ะแล้วก็ skill 2ได้ด้วยต่อยสู้เซนทอร์ได้เลยเนี่ยพอมี skill แล้วโยนก็อีกรอบนึง <laughs> โอ้โห dispose ไปเรื่อยเลยโดนเซนทอร์ stun สวนมา double A ด้วยโอ้โหเลือดเริ่มน้อยลงมาแต่ก็ถือว่าแทงได้ดีนะมาซี่นี่ตัวดูบางๆแต่ว่าอึดใช้ได้เลย creep เข้าป้อมเยอะด้วยก็ยืนร้ายแบบชิวๆเลือดน้อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรมี regen เลือดจากไอ้ Bracer และมีโอราเคิลด้วยนะซึ่งสามารถ heal ได้เหมือนกันนะถ้าเขาจะกด skill 3ใส่เรา <laughs> เราก็วิ่งวิ่งไปแล้วโอ้โหเซนทอร์เลือดน้อยว่ะมาซี่วิ่งตามมาถ้าเกิดกด skill 2ได้แล้วก็มีสิทธิ์ได้ kill แต่โอ้โห Hoodwink stun โอราเคิลไว้ก่อนนะฮะ ทาง 2-3 เดินมาพอดีลาก creep lane ออกมาจาก creep ป่าได้เอา Hoodwink ลาก creep ไม่ติด โดนไอ้ skill 1นิดหน่อยเลือดยังเหลือน้อยๆอยู่แต่มี Magic Wand 10 ชาร์จสามารถเด้งเลือดได้นะก็เลยน่าจะยังเล่นต่อได้แล้วก็เนี่ยค่อยๆตีด้วย Sidekick ไปเด้งเลือดกลับขึ้นมา และเอาโดน Bushwhack ตันแล้วโดนเซนทอร์ตันต่อโอราเคิลพยายาม skill 1ให้และ dispose เซนทอร์ตายไปก่อนแล้วเอามาซี่ตายตามไปเลยนะอะไรวะเนี่ยวุ่นวายมากคือนั่นแหละเมื่อกี้เลือดน้อยมันไม่มี regen ไงแล้วดูดเลือดจาก Sidekick มันยังคงเบาไปหน่อยก็เลยดูดเลือดไม่ขึ้นกลายเป็นว่าโดน skill stun 2อันตายเฉยเลยยังดีนะได้เซนทอร์คืนด้วยและเซนทอร์ตายก่อนด้วยก็เลยยังถือว่าไม่แย่ขนาดนั้นนะแล้วก็ไม่เสีย creep ด้วยจาก creep กำลังดันมาพอดีเลยไหม creep ตีไกล2ตัว ทาง 2-3 เกิดมาก็เตรียม warp ใหม่เลยโอเดเคิลนี่เลือดน้อยพอดีเลยมาซี่มาแล้วลงมาถึงนี่โอเดเคิลครับยิง root ไปมาซี่โดดตามมาไหมเอายังก่อนนะต้องกด sidekick ใหม่กด sidekick buff โอเดเคิลกับตัวเองใหม่ขึ้นมา เสริม item มาเป็น Belt of Giant Strength ที่บวกค่า strength กับ Raindrop ด้วยนะอันนี้เวล4กระโดด rebound ใส่เซนทอร์ติด stun ต่อย2ทีแล้วทุ่มกลับมาตีต่อเอาดิเซนทอร์กด stun 1ทีนะโดนเต็มๆเหมือนกันโอเดเคิลเดินบังเซนทอร์ให้เพื่อไล่กันต่อแล้วโอเดเคิล skill 3ซับอีกทีหนึ่งมาซี่ไล่ต่อแต่ damage เหมือนจะไม่พอนะแล้วโอ้โหโอเดเคิลซับ skill 3จนเซนทอร์ตายไปเลยโอ้สวยจัดอาศัยจังหวะฮุนวิงไม่อยู่ฆ่าเซนทอร์ได้เลยนะจาก skill 2 rebound เป็นการชิ่งกับเพื่อนเป้าหมายแล้วก็กระโดดลงพื้นทำ damage และ stun ศัตรูได้แบบเมื่อกี้นั่นเองนะถึงเมื่อกี้น่ะจะ stun สั้นมากเนื่องจากมันเพิ่ง up เวลเดียวนะแล้วก็ skill เนี่ยไอเวลาชิ่งใส่เพื่อนน่ะไอตัวเพื่อนจะสามารถวิ่งเร็วขึ้นได้สามารถใช้ save เพื่อนได้เช่นกันนะเห็นมาซี่กระโดดใส่เพื่อนเพื่อนเด้งคนเร็วมาแล้วแล้วกระโดดใส่ฮุนวิง stun โยนกลับมาโอเดเคิลยิง skill ต่อโอ้โห combo กันดีจัดโอเดเคิลครับซัดต่อได้ต่อเนื่องเลย skill 3อีกรอบนึงมาแน่นอนและให้มาซี่ต่อยตายนะโอเดเคิลไม่แย่ง kill นะอาจจะเพราะ mana น้อยด้วยได้ไป kill หนึ่งเลยเนี่ยมาแล้วเริ่มโหดแล้วมาซี่มี skill 1 skill 2มี sidekick 2แต้มตีแรงขึ้นโอเดเคิลเนี่ยตัวจี้ตัวแรงเลยช่วงนี้นะ skill 3 spam เนี่ยโอ้โห damage 1ครั้งแรงมากๆมาซี่ได้เป็น Protect มาแล้วด้วยก็คือต่อยเร็วขึ้นแล้วนะตอนนี้เพิ่มเป็น speed แล้วก็ stat ต่างๆเลือดขึ้นหลักพันและ Raindrop ยัง6ชาร์จอยู่เลย แล้วพอเริ่มเวลเยอะก็เริ่มเล่น aggressive มากขึ้นได้ sidekick ตัวนี้ up มา3แต้มแล้วดูเลือดเริ่มแรงขึ้นอีกเซนทอร์โดนทุ่มกลับมาทันทีนะที่เดินเข้าเลนโอเดเคิล combo ต่อด้วย skill 1มาซี่ยืนต่อยและ rebound ตามไปตันและไล่ต่อยต่อด้วยนะโอ้โหเซนทอร์เริ่มเจ็บโดนนายป้อมเข้าไปและ2-3วิ่งตามต่อยวิ่งตามต่อยเรื่อยๆและได้เซนทอร์ไปเลยอะ what เซนทอร์ตายหลายรอบไปนะตอนนี้ตายไป3รอบแล้วนะอาศัยว่าเซนทอร์มันไม่มี boots ไงเนี่ยโอ้โหน่าจะเช็ค item ฝั่งตรงข้ามมาแล้วล่ะว่าเขาไม่มี boots ก็เลยดูว่าเราวิ่งเร็วกว่าก็ไล่ต่อยตีไปได้เลยนะโอ้โหตีแต่ครับป้อมคืออะไรแล้วโอเรเคิลเนี่ยก็ skill 3 heal มาซี่กลับขึ้นมา heal มาได้เยอะเลยแล้วก็เริ่มดันป้อมกันแล้วถึงมาซี่เนี่ยมันจะดันป้อมไม่ค่อยเก่งนะเพราะว่ามันไม่มี skill หมู่ใดๆเลยแต่นี่แหละก็ค่อยๆตบ creep ไปก็ได้นะและเซนทอร์วับมาใหม่มาซี่ตอนนี้ยังไม่ทำอะไรนะ แล้วทุกคนครับมาซี่ตอนนี้ยังไม่ได้มี ulti ด้วยซ้ำนะเดี๋ยวมี ulti มันต่อยโหดกว่านี้อีกนี่เมื่อกี้แค่ skill 1 skill 2แล้วก็ไล่ต่อยธรรมดาที่ถามว่า damage แรงไหมก็ไม่เบาเหมือนกันนะเพราะว่านั่นแหละมันเป็นสาย universal อะตีแรงโดยธรรมชาติ damage เกิน100แล้วอะเวล5ทั้งที่ของแค่นี้เอง มีการลาก creep ออกเลนมานิดหน่อยแล้วหุยลากติดด้วยว่ะลาก creep ป่าชน creep lane อย่างสวยแล้ว creep lane ศัตรูมาวุ่นวายด้วยcreep lane กลับมาตรงนี้ละน่าจะอยากได้เวล6แหละต่อย creep ไปขอเวล6หน่อย และมาแล้วเวล6เรียบร้อยนะ up เลยทันทีนะ ulti Unleash นะ ulti ปล่อยพลังร่างซูเปอร์ไซย่านะทำให้เนี่ยตาเป็นประกายสีทองนะทำให้สามารถปล่อยหมัดชุดได้นั่นเอง เดี๋ยวมันจะฮุนวิ่งมาแล้วกระโดดใส่ติด stun ทีนึงแล้วกด ulti ต่อยปั๊มปั๊มปั๊มเรียบร้อยปล่อยคลื่นตามไปเลยในการต่อยชุดเดียวนะ เวลากด ulti ปุ๊บมาซี่เนี่ยจะมีเลขขึ้นบนหัวและสามารถปล่อยหมัดชุดได้ตามจำนวนเลขที่มีนะแบบ attack speed จะเร็วมากเลยแบบปั๊ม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 ไปเลยอะไรเงี้ยเนี่ยแบบต่อยป้อมอย่างเงี้ย พอหมดชุดที่ต่อยตามเลขบนหัวปุ๊บมันจะมีคลื่น shockwave ออกมาที่สามารถ slow ศัตรูได้ด้วยนะเอาง่ายๆก็คือไอ้ ulti เนี่ยทำให้ต่อยเร็วขึ้นและมี damage เสริมตอนท้ายและ slow ด้วยนั่นแหละแค่นี้แหละเป็นการ buff ตัวเองอย่างแท้ true นะ buff มันมากนะ ulti อันนี้นะแถมวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะตอนกดใช้ ฟาร์มอยู่เซนทอร์วิ่งมาเปิด Stampede หนีเลยเจอโอราเคิลปล่อย root ใส่อ้าวโดน root แล้วโดนทุ่มกลับมาโอ้โห Stampede หมดเวลาแล้วด้วยมาซี่ไม่มี ulti แล้วพยายามไล่ต่อยเซนทอร์แต่ว่าตีธรรมดานะ damage ก็เลยไม่ได้เร็วมากนะโดนไล่คืนมาเหมือนกันดิสเตอร์มากดฟ้าผ่าใส่ตรงนี้แล้วโดนกิมกลับมาด้วยโอ้โหมีซิตาเหมือนกันวีเวอร์โผล่มาทาง2-3กด warp เลยนะและ warp กลับบ้านได้สำเร็จโอ้โหเป็นการ warp ที่อ่านขาดมากทีมดาวเมื่อกี้ไม่มีตัวหยุด warp สักตัวเดียวนะแถมเลือดก็เยอะพอในการ tank damage เมื่อกี้ด้วยก็เลยรอดมาได้โอเดเคิลตายตัวเดียวไปนะ ถึงแม้จะมีเหตุขัดข้องนิดหน่อยแต่ตอนนี้9นาที23 Savage มาซี่เนี่ยเงิน1ในเกมเลยนะแล้วก็วิ่งกลับเลนมาแต่ว่ามีฮีโร่ศัตรูเนี่ยอยู่ถึง3ตัวกำลังตีป้อมกันอยู่ก็เลยต้องวิ่งหลบเข้าป่าก่อนเอาแวะฟาร์มก่อนก็ได้ไอเทมที่มาซี่เลือกใช้ในเกมนี้ก็คือ Battle Fury นั่นเองนะคือกะเอาขวานเนี่ยมาฟาร์มต่อเนื่องจากอย่างที่เห็นมาซี่ไม่มี skill เคลียร์ creep หมู่ดีๆเลยทำให้บางทีเวลาจะฟาร์มมันฟาร์มช้านะเวลาเล่น carry อ่ะถ้ามี Fury เนี่ยก็จะฟาร์มเร็วขึ้นแล้วถามว่าหาเงินมาซื้อ Fury จากไหนก็ต่อย creep ไปรวมกับไล่ฆ่าฮีโร่ด้วยนั่นเองนะคือมาซี่เนี่ยมันเป็นฮีโร่ที่มันพร้อม fight ตลอดเวลาอยู่แล้วอ่ะ skill 2มันเหมือนเป็นความเขาเรียกอะไรความว่องไวแบบติดตัวแบบมันต้องใช้ blink อ่ะมันพุ่งใส่คนได้เลยไงแล้วแถมมีทุ่มกลับมาด้วยคือ skill เข้าก็มี skill หยุด skill slow มีหมดและมีเพิ่ม damage ด้วยอะไรวะเนี่ย ก็นั่นแหละมาซี่ถึงเล่นเป็น support ได้เพราะว่ามันสามารถฟังก์ชันได้โดยที่ไม่ต้องใช้ของนั่นเองนะเจอวีเวอร์โผล่เลนมา2-3ยังไม่ได้โฟกัสมากเน้นต่อย creep ก่อนนะ ต่อย creep ไปเวล7แล้วอัพ Sidekick เต็มเวล4เลยนะนี่ skill 3อัพเต็มก่อนได้ damage ถาวร48ดูเลือด 25% แรงนะโอราเคิลก็ได้ด้วยนะอย่าลืมนะเนี่ยโอราเคิลตีอย่างแรงเลยนะโอ้ช่วยกันลุมตีคน เคลียร์เลนเสร็จเข้าป่าสลับฟาร์มป่าต่อและนี่วิ่งกลับเลนวีเวอร์โผล่มาทางนี้ rebound อัดใส่หรือวีเวอร์ติดตามแล้วโดนดัดด้วยแต่วีเวอร์มีชูกุชิเลยวิ่งเร็วไปได้นี่2-3ไล่ต่อนะมี ulti เปิดแล้วด้วยนะวิ่งเข้าถึงตัวไหมไม่ถึงตัวว่ะโหน่าเสียดายก็เลยเอา ulti ไปต่อย creep แทนนะแต่ต่อย creep ได้แค่หมัดชุดเดียวก็วิ่งถอยมาแล้วอาจจะลึกไปหน่อยนะรีบกลับมารับเลนดีกว่านี่เอาหมัดชุดมาต่อย creep ปั๊มปั๊มปั๊มนี่2-3 Savage เริ่มเอาจอเช็คเลนอื่นหนูเลนบนฮีโร่มาหลายตัวมากตรงป่าของเขาเองเนี่ยก็มีฮัสก้าวิ่งบุกป่ามาอยู่ มาไล่ sniper ในป่านะทาง2-3ก็ไม่สนขอต่อย creep ก่อนเนื่องจากกำลังฟาร์ม Battle Fury อยู่และการเงินเนี่ยดูก็ยังถือว่าด้วยอยู่นะและ sniper เหมือนจะโดนเข้าแล้วเอาจอไปดูหน่อยไหมทางนี้เรียบร้อย sniper ตายไปเลยนะและฮัสก้าก็เล่นมากเช่นกันเหมือนเขาจะมี armlet นะ ตรงนี้มาซี่จะวิ่งมาช่วยไหมเนี่ยเหมือนจะไม่ช่วยแฮะดาวิโร่นะกำลัง1-2อยู่นะแล้วมีโอราเคิลกำลังจะเดินมามาซี่เจอเซนทอร์มาไล่ที่นิดหน่อยก็วิ่งถอยลงมาก่อนนะตรงนี้ไม่มีใครตายเพิ่มเติมนะฮัสก้าก็ไม่ ฮัสก้าก็ไม่ตายเหมือนกันโอ้เสีย sniper ฟรีเลยทีมดายตัวนี้ถือว่าได้ดีเหมือนกันแล้วเอามาซี่ครับ warp ซ้อนบนแทนนะวีเวอร์กำลังไล่ข้ามมาโดมเด็กเกือบตายมาซี่ warp ลงมาและวิ่งมาตรงนี้โอ้โหไม่ทันวีเวอร์และสุดท้ายโอเดเคิลก็ตายในป่านี้นะผมโดนไล่หลายที่มากพร้อมกันอะไรวะเนี่ยทีมดายเล่นโคตร aggressive แล้วมาซี่ warp มาบนมาแย่งมาฟาร์มนิดหน่อยมาบอกกูไม่ให้เว้ยฟาโลเสกคลีตายหมดเลย มาซีบอกขอฟาร์มก่อนดิเดี๋ยวแบกให้นะแบกเร็วด้วยไม่ต้องรอนานนะเกมนี้ใบก่อนเลยว่าเกมนี้เนี่ยไม่นานมากนะจะเห็นพลังในการแบกของมาซี่แบบที่เกิดขึ้นได้เร็วมากไม่ต้องรอแบบโอ้โห late game ของเต็มช่องขนาดนั้นนะของแค่ไม่กี่ชิ้นเนี่ยมาซี่ก็สามารถแบกได้แล้วนะเพราะมันเล่นคู่กับเพื่อนไงไม่เล่นตัวเดียวไงอย่างเกมนี้เนี่ยมี sidekick อย่างเงี้ยเล่นคู่กับ sniper 2ตัวได้เลยยิ่งเขาเก่งเราก็เก่งเพราะว่ามันดูดเลือดแชร์กันถ้า fight ด้วยกันเนี่ย sniper ยิงได้เราก็ได้เลือดเราต่อยได้ sniper ก็ได้เลือดเช่นกัน มีการดันป้อมบนมาแล้วกด ulti ยืนต่อยป้อมเลยนะอันลีเชียปั๊ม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 นี่ใส่ป้อมแบบมันๆนะเป็น speed โบเยอะมากนะระหว่างต่อยมันชุดนะยิ่งอัพเยอะยิ่งเร็วด้วยนะอันนี้เพิ่งอัพมาแต้มตัวเองนี่ยังเพิ่งเบื้องต้นเท่านั้นเองนะสำหรับมันชุดของมาซี่ ต่อยป้อมแตกและ13นาทีเงินพอซื้อ Battle Fury มาแล้วนะถือว่าเร็วมากๆนะสำหรับมาซี่นะเกมนี้น่าจะพอได้ kill ในเลนด้วย kill ไป2 assist ไป3แต่อยู่ๆฮัสก้าได้ Roshan ไปซะงั้นอ้าวโหฮัสก้ามันตัวเอา Roshan ไวนี่มันตัวเกมไวเจอตัวเกมไว เซนทอร์โดนไล่ฆ่านิดหน่อยฮัสก้ากระโดดใส่หน้ามาเลย มาจะรอดไหมเนี่ย ตรงนี้ไอ้ดาวิโลครับซ้อนด้วย Terrorize มาโอ้โหมี combo ดีนะทีมเรเดียนมาใส่ดาวิโลมาซี่เพิ่งได้ Battle Fury มาไม่ไปนะไม่ warp ไปด้านล่างนะขอต่อย creep ฟาร์มต่อก่อนนี่มีตีกระจายแล้วเป็นหมัดกระจายได้นะตี creep กระจายได้วีเวอร์โผล่เลยมา rebound ตันซะหน่อยนี่ขอต่อยต่อยอย่างแรง2ทีแล้วโยนต่อด้วยวีเวอร์ต้องรีบซุกชิหนีไปเลยนะ และด้านล่างเนี่ยมาสโอเดเคิลก็ตายจนได้ฮัสก้า double kill ไปการเงินเสียเปรียบนิดหน่อยแต่มาซี่นั้นยังไม่ถึงเวลาออกไปแบกยังดูเลี่ยงๆ fight อยู่ แต่ไม่นานนะเชื่อเถอะฮัสกาตอนนี้พุ่งมาเลนกลางแล้วมาแล้วจะโดนเอาป้อมทีหนึ่งเลนกลางแล้วมาซี่วิ่งเข้าป่าฟาร์ม Ancient ต่อนะนี่ต่อยกระจายนะก็ต่อยไปดูเหมือนอยากได้ Black King Bar แบบไวๆนะเนื่องจากทีมไดตอนนี้เนี่ยโอ้โหมีเซนทอร์ Disruptor Hoodwink พวกเนี่ย skill หยุดเยอะนะถ้ามี BKB เนี่ยเล่นง่ายมากคือสามารถใส่หน้า support ได้เลยกระโดดเข้าไปหา Disruptor เนี่ยได้ kill แน่ๆนะถ้าวงเล็บถ้ามี Black King Bar นะ ตรงนี้ป้อมเลนกลางแตกไปแล้วทีมไดดูเหมือนอยากเล่นเกมไวบุกมาต่อมาซี่ก็อันนี้คือ pattern การฟาร์มมาเลยคือเนี่ยเข้า creep Ancient ตรงนั้นเสร็จวิ่งเข้าขอบ map ต่อเลยมาหามังกรดำนะมายืนต่อยต่อ ฮัสก้ายังคงได้ฆ่าคาป้อมอย่างต่อเนื่องนะวิกกี้ซิกไปแล้วนะดาวิโลตายทีมเรเดียนตัวอื่นวิ่งไปป้อมเลนล่างกันและสังเกตตอนนี้ค่อนข้างจนทั้งทีมนะรวยแค่ตัวเดียวคือมาซี่นี่แหละที่ต่อย creep อยู่ที่เหลือเนี่ยก็วิ่งไปวิ่งมากันบ้าน sniper นี่ก็ดูเหมือนจะวิ่งกันบ้านเช่นกันจนกับเซนทอร์อีกตอนนี้ เวล10มาซี่อัพ skill rebound เต็มเรียบร้อยนะใช้ช่วยฟาร์มได้นิดหน่อยนะถึงแม้ damage มันจะไม่ได้แรงเวอร์อะไรแต่ก็กระโดดใส่ creep แล้วก็ต่อยกระจายต่อเนี่ยก็ทำให้เคลียร์ creep ได้เร็วขึ้นแล้ว mana เราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วแล้วเอ้าโดนเจอว่ะโดนทีมนายกิมกลับไปฮัสก้ากระโดดใส่โอ้โหสัตว์แย่งมาฟาร์มด้านบนและโดนใบด้วย Static Storm พอไฟปามาแล้วตายไปเลยโดนลุมขนาดนี้มันจะไม่รอดได้ยังไงเรียบร้อยนะโอ้โหเก็บมาซี่ไปเงินนำ 4,000 เลย ตัวอื่น sniper เนี่ยยังดูไม่ค่อยมีของอะไรเท่าไหร่เลยนะนี่แล้วก็เล่นอันเดียวนะจะสู้ได้ไหมเซนทอร์วิ่งเข้าวอร์ดมาเฮ้ยต้องจัดสักหน่อยไหมเนี่ยวิ่งเข้าวอร์ดขนาดนี้มาต้องเปิดแล้วเนี่ยแต่มายังไม่มี blink เปิดไม่ได้เอา Disruptor เข้ามาใกล้ขนาดนี้ไอ้นี่เนี่ยนี่แหละต้องโดนโอเดเคอร์รูทไปก่อนและมาวิ่งมาจิ้มและเรียบร้อยได้ Disruptor ไปนะวิ่งมาลึกจัด เกิดมาเข้าป่าขอบ map และล่างฟาร์มต่อทันที ตอนนี้มี talent นี่ด้วยนะทำให้ rebound เนี่ยไกลขึ้นนะ ทั้งไล่ไกลขึ้นแล้วก็โดดไกลขึ้นด้วยเลเวล12อัมติแต้ม2มาแล้ว ทีมไดมาบุกเลนบนอย่างต่อเนื่องคือเขามี Aegis อยู่ไง Aegis เหลือนาทีกว่าด้วย แล้วโอเดเคิลก็ตายไปแล้วนะ มาซี่ rebound ใส่ creep เลนล่าง เด้ง BKB มาอีกประมาณพันกว่าๆโอ้ยต้องให้เพื่อนอดทนอีกแป๊บนึงว่ะโอ้โห ไอทีมไดมันเอาหนัก แล้วเซนทอร์กด Stampede ไล่เพื่อนคนอื่นที่เลนกลางมาสไนเปอร์เหมือนพยายามจะสู้อยู่นะ และได้เซนทอร์ไปด้วย มาซี่ต่อย creep ไปแบบไม่สนใจใครจริงจังเลยว่าโอ้โหคือตั้งใจมากนะ เดี๋ยวจะให้เห็นว่าประโยชน์ของการเนี่ย ของการฟาร์ม BKB แบบนี้คืออะไรแต่นี่แหละ เพื่อนก็รับกรรมไปก่อนสไนเปอร์ตายกับดาวิโลไปเลยนะ ส่วนทัสก้าเนี่ยมี Aegis อยู่และยังไม่ตายด้วยโอ้โหอะไรวะเนี่ยขาดทุนอีกแล้ว มาซี่วิ่งตาม creep เลนไปแบบไม่ย่อท้อนะฮะ วีเวอร์โผล่มา rebound ใส่เลยแล้วเปิด ulti ต่อยเฮ้ยต่อยชุดเดียววีเวอร์ตายเลย what solo queue ว่ะ กระโดดใส่ต่อยชุดเดียวตายเลยเหรอวีเวอร์มันเป็น support เหรอไม่ใช่วีเวอร์เป็นตัว core ด้วยวีเวอร์มันไม่ได้จนนะแต่แค่เลือดมันน้อยนะโดนกระโดดเซอร์ไพรส์ต่อยชุดเดียวตายเลยเมื่อกี้ อย่างนี้ก็ได้เว้ยและ18นาที18วินาทีตอนนี้มาซี่ครับกดซื้อ Black King Bar มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะในที่สุดการฟาร์มที่ฟาร์มมาอย่างยาวนานก็ได้ของสำคัญอันนี้แล้วและเพื่อนได้ค่าเซนทอร์พอดีเลยด้วยโอ้โหต้องไป fight จอหน่อยแล้วแหละขนาดนี้แล้ว เคอเรียกำลังมาส่ง BKB นะรอก่อนในคลิปกำลังดันมาพอดีเลยด้วยอะไปฟาร์มก่อนอีก wave หนึ่งอะเดินมา rebound แน่นอนนี่ rebound ไปกลาง wave เลยนะนี่ต่อยต่อยโอ้โหเดินมาต่อย creep ตีใกล้กระจายไปได้ creep ตีไกลด้วยและ Black King Bar เข้าตัวเรียบร้อย Black King Bar เข้าตัวเรียบร้อยเรียกเพื่อนมา fight เลยดีกว่านะมาซี่ครับเรียกมาสมาแล้วมาเลยล่างนี่แหละบอกเลยมีคนมาแน่นอนต่อย creep รอด้วยพอมาสมาปุ๊บวีเวอร์โผล่มานะเปิดแน่ๆนะมี BKB แบบนี้วิ่งใส่วีเวอร์เลยอันนี้มาปาหงไม่โดนเปิดดัดวีเวอร์พยายามวิ่งหนีเจอกำแพงขังมาซี่กระโดดตามไปแล้ว BKB เปิด ulti ซัดเลยนะต่อยมดก่อนนะต่อยมดตายหันมาต่อยวีเวอร์วีเวอร์จะวิ่งไปไหนโยนกลับมาต่อยต่อวีเวอร์โดนดาวิโลดูด้วยและโดนต่อยจนตายไปเลยนะเรียบร้อยนะฮัสก้าโดนใส่หน้ามาซี่เจอต่อยสวนนี่เนี่ยปาไปตายเช่นกันและกระโดดหนีออกมามีโอราเคิล save ให้ไม่ตายด้วยว่ะผมกี้เกือบตายหันมาต่อยเซนทอร์ต่อได้เซนทอร์โดนต่อย2ทีและสไนเปอร์ซูมมาตายไปเลยนะแถมมาซี่เลือดเด้งขึ้นด้วยเพราะมีไอ้ buff ดูดเลือด sidekick โอ้โหไม่ตายนะโอราเคิลมัน save จัดๆเลยอ่ะ ตัวนี้เหลือวิ่งตัวสุดท้ายมาปาหอกมาซี่โดดตามมาแล้วต่อยต่ออีกอ่ะเรียบร้อยทีมไว้หมดเลยนะฮะเปิดด้วย Black King Bar อย่างสวยงามฟาร์มมาประมาณ10นาทีไม่เสียเปล่าเพราะเปิด BKB นานๆ fight นี้ไม่มีใครต้านทานได้เลยนะแล้วยิ่ง combo โอราเคิลเมื่อกี้ด้วยโอ้โหเกินไป นี่แหละคือพลังแห่งมาซี่ carry นั่นเองนะคือขอแค่ของนิดเดียวเนี่ยด้วยความที่ skill มันเอื้ออยู่แล้วในการ fight เนี่ยก็คือง่ายมากๆนะแล้วตอนนี้มี talent ไอตัว rebound speed เพิ่มด้วยคือเวลา rebound ใส่เพื่อนเนี่ยเพื่อนได้ speed มากขึ้นอีก 10% เลยนะ จะว่าไปไอการ buff speed เพื่อนนี่มันดีถึงขนาดว่าต้องเอามาอัพ talent เลยนะ แต่ตัวนี้เขาก็เลือกมาแล้วนะแต่ทางนี้การเงินของทีม Radiant กลับมานำแล้วด้วยนะแล้วนี่มาซี่ถือยาฉามาแล้ว วิ่งไวเดินไวขึ้นแล้ว เซนทอร์โผล่มาที่เลนมาซี่ซุ่มเลย และกระโดดใส่ rebound ตันไปเลยนะนี่เปิดมาชุดทีเดียวครึ่งหลอดชุดเดียวครึ่งหลอดแล้วโยนกลับมาต่อยต่ออาจจะโดนยิ้มกลับมาว่ะเซนทอร์เลือดน้อยมากนี่ดาวโลปิด damage ได้เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้แค่ชุดเดียวเองนะ damage แรงจริงๆนะคือดู damage ตอนนี้เนี่ยแค่ของแค่นี้เนี่ย damage หมัดชุดครั้งนึงเนี่ยประมาณ300ได้นะ5ทีก็1,500แบบยังไม่หักเกาะ มาซี่ครับวิ่งเข้าป่าคอม map ต่อ มีใครป้วนเปี้ยนอยู่ไหมมาเจอ Tormentor เนี่ยแย่งเลยเนี่ย แล้วเอามา blink มาเปิด Hoodwink ได้ว่ะ ทางนี้มาซี่มาแล้วจะมาต่อย Hoodwink ซะหน่อยเอาโดนรูท BKB แก้ลงแล้วโดดใส่เอาโดดใส่ใครโดดไปไล่ Disruptor นั่นเอง Disruptor จะไปไหนนี่ไอ้ Hoodwink ปล่อยเพื่อนจัดการเลยนะอันนี้วิ่งหา Disruptor แล้วและเห็นมุมแล้วโยนซะหน่อยโยน slow นะ Disruptor เดินช้าลงมาไซตามไปมาซี่รอ cooldown skill 2และ rebound กระโดดมาตันหัวเรียบร้อยได้ kill Disruptor ไปเซนทอร์โผล่มาจะเอามาแต่โดนหอกตันก่อนมาซี่วิ่งมาต่อยต่อยต่อยนี่ต่อยธรรมดาไม่มี ulti นะโคตรแรงเลยหรือเซนทอร์มันจนวะเนี่ยโอ้โหทางมาซี่วิ่งไปจน cooldown skill มาครบแล้วเซนทอร์มันจุกป่าตามไม่ทันอ่ะปล่อยไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนมันมาทางนี้มาโซนวีเวอร์ไล่ตีตายมาซี่ยังวิ่งหนีอยู่นะแล้ววีเวอร์ไล่มาโดนเซนทอร์วิ่งมาแต่โดน Dispose กันไว้และหลบตันได้โอ้โหเด่นจัดแล้วเซนทอร์ตามมาแล้วเลยกด warp กลับบ้านได้อย่างสวยงามนะ What โอ้โห step ดีจริง ไม่ยอมตายอยู่แล้วนะคนนี้ ไปเติมเลือดเติม mana วิ่งกลับมาต่อย creep ต่อเลยเนี่ยตอนนี้ต่อยไม่กี่ทีเนี่ย creep ตายทั้ง wave แล้วนะเพราะเวลเริ่มเยอะจริงจังแล้ว แล้วสังเกต skill หนึ่งเนี่ยไม่ได้อัพเพิ่มเลยนะ เพราะว่า Dispose เนี่ย ไม่ว่าจะอัพกี่แต้มเนี่ยระยะในการโยนศัตรูมันเท่ากันไงมันต่างแค่ slow เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่หวัง slow เยอะนะหวังแค่โยนมาก็เลยเอาแค่หนึ่งเอาแต้มไปอัพ stat แทนทำให้เลือดเยอะขึ้นตีเร็วขึ้นตีแรงขึ้นอะไรต่างๆพวกเนี้ยได้ด้วยนะแล้วก็ตอนนี้เวล18ดีเราจะเห็น ulti แบบหมัดชุดความเร็วสูงแล้วนะชุดละ6ทีนะ6หมัดนะปั๊บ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 อย่างเงี้ยเพราะมันจะเร็วกว่าก่อนนี้ด้วยนะบวก attack speed เยอะมากบวกตีไวถึง 1,325 หน่วยโอ้โหเร็วเกิน ด้านล่างมาเจอ Disruptor นะเปิดขังเลยจะได้ kill ไหมเนี่ย Disruptor เลือดน้อยมากแต่มาก็จะตายเหมือนกันเนาะโดนพายุพัดขึ้นลงมาและกิมทีนึงเอาปิดมาไม่ได้เอาได้แล้วเรียบร้อยวีเวอร์โผล่มาช่วยตี ทีมได้ฆ่ามาสไป มาซี่ต้องมาเก็บงานนะครับตอนนี้อัปเกรด item มาเป็นเซงยาชาจัดเต็ม stat เน้นๆมีต้านสถานะวิ่งเร็วมี amp ดูดเลือดด้วยเนี่ยทีเด็ดเลยทำให้ดูดเลือดแรงขึ้นนะ วีเวอร์เพิ่งกดทำหลับไฟเอาเสร็จสิแบบนี้คุณวิงรู้แล้วมาซี่พีเหลือแล้วต่อยวีเวอร์ชุดเดียวแตกชุดเดียวแตกไปแล้วมัน buff damage เวอร์วังเกินไปตรงนี้จะไล่ Disruptor ต่อด้วยนะนี่ rebound เดินตามเลยอาศัยไอเนี่ยเซงยาชาวิ่งเร็วนะ Disruptor เดินช้ามันคือ support เดินช้าอยู่แล้วจะอ้อมหนีไปไหนแล้วอุ้ยมีคนวิชแวกจับว่ะโดนฮัสก้าโผล่มา ไอ้มาซี่วิ่งหนีก่อนนะแล้ว rebound หนีเอาแต่โดนดึงกลับมาด้วยกิมและโอเดเคิล ulti ให้ด้วยมาแล้วโอเดเคิล ulti ให้จะ fight เปล่าไม่ fight เว้ยอาศัยว่าได้การตายวิ่งหนีดีกว่าไม่มี ulti ตัดสินใจไม่สู้ฮัสก้านะ sniper โดนชาร์จเข้ามาแล้วเอาเป็น sniper ที่ตายไปทีมเรเดียนเสีย sniper ไปแล้ว อันนี้มาซี่นี่เหมือนจะไม่ไหวให้เหมือนรอ cooldown อยู่แล้วดาวิโลก็ตายเหมือนกันโดนเซนอร์บิงตันด้วยว่ะเอารอบไหมเนี่ย rebound มาหาเพื่อนได้นะ skill 2ที่ใช้หากินดีจัดใช้เข้าได้ใช้หนีได้เห็นหมดเลยเกมนี้ ที่เหลือ3คนของทีมเรเดียนก็ค่อยๆถอยออกมาแล้วมาโดนเก็บเนี่ยจับเอาแย่แล้ววิเวอร์พยายามตามอยู่โอเรเคิลแก้ให้นะงานดีมาก skill 3 heal ขึ้นมา ตรงนี้เอาเซนทอร์บิงมาตัน มาซี่ครับ ulti จะมาแล้วแล้วโยนเซนทอร์มาต่อยนะเอาต่อยเริ่มต่อยแล้ว ulti cooldown มาต่อยเซนทอร์หนึ่งชุดตายไปเลยนะ cooldown มาปุ๊บกดเลยนะไม่ได้ kill เลยนะคืออะไรนะลงมาต่อยฮัสก้าต่อด้วยไม่กลัวแล้วนะฮัสก้านะนี่ขอ rebound ตันหน่อย disarm กดปั๊ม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 หนึ่งชุดนะขอชุดสองปั๊ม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 เรียบร้อยฮัสก้าล้มไปเลยนะวิว่าเดินต่อปั๊มปั๊มปั๊มตายตัวนึงโอ้โห triple kill ไปแล้วโอ้ยอย่างชอบเลยเนี่ยคือวิ่งหนีจนรอ cooldown ulti กลับมาแล้วก็คือกดปุ๊บต่อยเขาทีละชุดตายไปเลยฮัสก้าโดนไป2ชุดโอ้โหสุดจัด25 นาทีผ่านไปด้วยความบ้าพลังของมาซี่ตอนนี้การเงินเริ่มนำโดดแล้วนะนี่เลยเงินนำ 5,000 นะมาซี่ล้วนๆนะโอ้โหอย่างด้วยเวล 20 แล้วด้วยนะมี talent บวกอารี movement speed ก็คือกด ulti นะแล้ววิ่งเร็วขึ้นอีกเยอะมากวิ่งเร็วขึ้นถึง 30% นะ วิ่งเร็วแบบจริงจังอ่ะแบบกด ulti วิ่งไล่คนสบายๆแล้วกำลังจะฟาร์มเป็น Aghanim Scepter มาต่ออีกชิ้นหนึ่งละ ระหว่างรอคาถาฟ้าบินเข้าตัวก็เจอศัตรูก่อนซะแล้วนะหน้าโรชานะเอาไฟกันละคุณวิ่งมาก่อนนี่รู้เอาไว้มาซี่โดนตันไม่ให้ไปตีใครพอหายตันปุ๊บเดินหาคนต่อทีมได้วงแตกนะเจอมาซี่เดินหานะ และมาเมื่อกี้ได้ buff rebound วิ่งเร็วจัดวิ่งมาเจอฮุดวิ่งเปิดกำแพงโหงซะเลยมาซี่วิ่งตามมาด้วยนะมาแล้วไอ้คาถาฟ้าเข้าตัวแล้วและ ulti BKB ไล่ตีฮัสก้าฮัสก้าครับโดนทุ่มกลับมาไล่ตีต่อวิ่งพยายามวิ่งหนีออกซ้ายแต่ก็ดูเหมือนจะไม่รอดเพราะวิ่งเร็วเกินไปฮัสก้าตายไปก่อนเลยทางมาซี่ rebound ไปหาเซนทอร์ต่อต่อยต่อยต่อยเตะไปด้วยนะจากคาถาฟ้าเซนทอร์ก็ตายนะ วีเวอร์ตัวสุดท้ายแล้วโอ้โหเดินกลับมาเอารอต่อย ต่อยหนึ่งชุดปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยนะ สงสัย root เยอะไปหน่อยวีเวอร์มีโดนโอราเคิล root โดนดาวิโล root ตายทุก fight เลยนะมาซี่ต่อยอย่างง่ายเลย แล้วก็คาถาฟ้ามาซี่เนี่ยทำให้เวลาต่อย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 แล้วติดคลื่นอ่ะมันสามารถไปได้ด้วยนะแต่ไม่เพียงแค่นั้นลด cooldown ได้อีก10วิแล้วทำให้อลิสเนี่ยสามารถมี dispel คือแก้ debuff ได้ด้วยนะอัปเกรดเยอะมากและไม่เพียงแค่นั้นอีกมีอีกคือ skill อื่นมาซี่เนี่ยมันจะมีไอตัวคลื่นออกมาตอนกดไล่เช่นกันไอตัวคลื่นที่มันเป็นคลื่นเต่าตอนต่อยครบชุดอ่ะซึ่งคลื่นอันเนี้ยมันก็ใบได้ด้วยนะเท่ากับมาซี่เนี่ยต่อยต่อยแป๊บใบต่อยต่อยแป๊บใบอย่างเงี้ยอันนี้คือเอฟเฟกต์ของคาถาฟ้ามาซี่ซึ่งก็ถือว่าฮิตในเหล่ามาซี่ที่เป็นตัว the แบกนั่นเองนะฮะ มันก็วิ่งเข้าต่อโดยฉันตอนนี้เนี่ยสังเกตอันเนี้ยมี buff sidekick ให้กับ sniper เห็นปะยืน tank Roshan ได้แบบเลือดไม่ลดชิวๆเพราะเนี่ย sniper ยิงเราได้เลือดด้วยนะจนได้ Aegis ไป2-3รีบเก็บเองมาเลยมาแล้ว27 นาทีกลับมาเงินนำ10,000แล้วมี Aegis ด้วยได้เปรียบขึ้นมามากเลยแบบดูไม่มีใครสามารถต้านทานมาซี่ได้เลยนะฮะ ซึ่งย้อนกลับไปที่เกมนี้เนี่ยมันไหลได้ขนาดนี้เพราะว่าเขาตั้งใจฟาร์ม BKB มากนั่นเองจำได้ไหมตอนที่เขามี Battle Fury มาไม่ไป fight เลยนะปล่อยเพื่อนตายจะมี BKB มาปุ๊บ fight แรกหลังได้ BKB อ่ะโอ้โหชนะ fight ทันทีนะเพราะของมันมาเร็วนั่นเองอันนี้คือเอฟเฟกต์ของเวลาของมาเร็วนะศัตรูมันไม่ได้มีของเยอะ กว่าเราหรือไม่ได้แบบตามทันเราอ่ะเวลามันมีของแบบเนี้ยแล้วชนะ fight ด้วยมันก็ยิ่งนำยิ่งนำจนในเนี้ย net worth มาซี่อย่างโดดอ่ะ คือฮัสก้า net worth 13,000มาซี่20,000ไปแล้วนะฮะ แล้วเปิดอลิสต่อยป้อมมา6ชุดปั๊ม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 ป้อมโดนต่อยไปเนี่ยสัก4ชุดแตกแล้วนะ5ชุดแตกไปเลยนะเร็วมากนะจะวิ่งขึ้น tier 3ต่อแล้วด้วย Aegis ของเขานี่กะเล่นไวเลยปะเนี่ยแต่ก็เล่นได้นะและ warp ไปด้านล่างนะอ๋อได้ป้อม tier 2บนแล้วไปด้านล่างแทน เกิดการไล่ฆ่าเซนทอร์เกิดขึ้นนะตัวนี้นะเซนทอร์มาลึกนะไม่ดูเหมือนจะไม่รอดด้วยนี่โดน fear เรียบร้อยหยุด warp โอ้โห ลงมาโดนมาจิ้มต่อเซนทอร์เกมนี้คือก็ดูมีตังค์นะแต่ว่าโดนมาซี่ต่อยทีเป็นนุ่นตลอดนะเนี่ยเวลาเป็นมากับโอเดเคิลกับเลโลเนี่ยเซนทอร์มันก็อึดอยู่นะมันก็ดูแทงได้นานไม่ยอมตายสักทีเนี่ยโอเดเคิลก็ฮิวกลับขึ้นมาอีกไม่ยอมตายจริงๆเว้ยมาซี่ไม่สนใจเอาตายจนได้มาซี่ดันล่างมาจนถึงป้อม tier 2เลยและอย่าบอกนะจะกด ulti ต่อยป้อมต่ออีกมาแล้วนะมาแล้ว ulti ต่ออีกป้อมเลยคือเนี่ยจะรีบดันและรีบเร่งเกมขึ้นมานะจะได้ขึ้นบ้านตัวที่ศัตรูเนี่ยยังรวยตามเราไม่ทันนั่นเองและตอนนี้มาซี่เนี่ยก็มี Aghanim Shard มาแล้วด้วยคือลด cooldown skill Rebound และสามารถกดใส่ศัตรูได้นะคือโดดชิ่งกับศัตรูเลยคือปกติมาซี่เนี่ยมันจะมีปัญหาหนึ่งเวลาจะกระโดดใส่คนอ่ะถ้าไม่มีเพื่อนมันชิ่งไม่ได้ไงถ้าเกิดเราไม่ออกชาร์จอ่ะถ้าเกิดมันมีแค่ศัตรูอย่างเงี้ยคือ rebound มันก็เหมือนกดไม่ได้แต่ทีเนี้ยตอนนี้สามารถกดใส่ได้ละกดใส่หน้าศัตรูเลยแล้วกระโดดชิ่งใส่หัวเขาเลยก็ได้เช่นกันนะแล้วไม่เพียงแค่นั้นทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นด้วยเพราะฉะนั้น talent ที่อัพเวล15มันเนี่ยมันจะมาได้ใช้จริงๆก็ตอนชาร์จนั่นแหละก็คือ buff ตัวเองเลยทีเนี้ยวิ่งเร็วขึ้น 50% ถึง 5 วินะ แล้วก็มีของเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งด้วยโอ้โหด้วยความที่มารวยนะของมาตลอดได้ Constant Skull Basher มาแล้วคือหมัดชุดเนี่ยชุดนึงมันต่อยโคตรเร็วอะยังไงการันตี1ชุดติดตันแน่นอนอย่างน้อย1หมัดแน่ๆนะแล้วก็กด ulti แต่ว่ารัวๆคือ ulti มัน cooldown น้อยไงเนี่ยจากคาถาฟ้าด้วย cooldown น้อยลงนะต่อยทะลุ backdoor ก็แตกได้นะไม่ห่วงนะนี่เมื่อกี้คลิปไม่มาก็ต่อยได้วิ่งมาหา tier 3ต่อยต่อเลยโอ้โหนี่คือขึ้นบ้านแล้วนะ ต่อยป้อมจน buff ulti หมดก็ค่อยวิ่งถอยกลับมานะและมาวิ่งไปเปิดใส่ใครวีเวอร์โดนมาเปิดกำแพงตาย what เอาเรียบร้อยมาซี่ rebound มาขึ้นตรงมุมตรงนี้โอ้โหไล่ไปแต่ดิสเตอร์หนีไปได้นะ โหได้เปรียบจะจัดวีเวอร์ตายแบบนี้นี่คือขึ้นบ้านได้ต่อแน่นอนนะ อันนี้มาแล้วมาซี่รอชิงเพื่อนจะได้ออกจากไอ้มุมอับนี้ได้นี่ชิงดาวโลกระโดดเข้าหาป้อมต่อต่อยป้อมล่างต่อทีมได้ไม่มีวีเวอร์นะจะการบ้านยังไงล่ะเนี่ย ได้ป้อม tier 3ไปเรียบร้อยแล้วขึ้นบ้านต่อเลยนะมาซี่ต่อยไปแดงปั๊ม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 แล้วดูเหมือนทีมได้จะยอมรับชะตากรรมนี้แล้วเนื่องจากไม่มีตัวไหนสู้มาซี่ได้จริงๆไม่มีฮีโร่โผล่มาสักตัวนะปล่อยมาซี่ต่อยปลาแหลกอ่ะปั๊มปั๊มปั๊มแตกไป1เลนครึ่งเรียบร้อย ตีบ้านก็เร็วมากเลยนะนี่โอ้โหจุดอ่อนดูน้อยมากเลยเนี่ยมาซี่สายเนี่ยอาจจะเป็นช่วงฟาร์มแหละฟาร์ม Battle Fury นี่นานอยู่นะ และถ้าโดนกดเลนเนี่ยก็ไม่น่าจะออกมาภาพนี้ด้วยอันนี้มาซี่เนี่ยเลนมันไม่แพ้ด้วยไงเลนมันดีด้วยทำให้ได้ Battle Fury ไว BKB มาไวอ่ะถึงแม้จะสูสีช่วงกลางเกมแต่พอ BKB มาปุ๊บมันชนะเลยไงแล้วโถมมาเลยแบบนี้เลยจนทีมไดบอกกูไม่เอาแล้ว เปิดอาริชหมัดชุดใส่ Ancient เลยดีกว่านะปั๊ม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 เลยนะ Disruptor เมื่อกี้ออกมาเล่นนิดนึงและอ๋อจะได้บ้านว่ะเซนทอร์โผล่มานะตันนะมาซี่ต่อยสวนไปนี่ปั๊มปั๊มปั๊ม Blade Mail ไม่สนนะกูต่อยดูเลือดได้อะมี Sidekick อะแล้ววีเวอร์โดนตันอยู่ตรงนี้ด้วยเอายืนต่อยต่อได้วีเวอร์ด้วยนะกอไลท์เรียบร้อยแล้วนะ Disruptor ตายคาบ่อนะขอได้บอกก่อนเกมจบเพื่อความมันแล้วค่อยมาต่อย Ancient กันแล้วเกมนี้มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะคือประมาณสัก10กว่านาทีที่แล้วอ่ะยังสูสีอยู่เลยอ่ะBKB เพิ่งมาประมาณ18นาทีอ่ะเพียง14นาทีอ่ะคือใช้เวลาฟาร์มมากกว่าใช้เวลา end game อีกอ่ะเกมเนี้ยเนี่ยเซนทอร์โดนโยนมาตีติดแบนนะตันไปเลยนะ sniper shoot เข้าไปตายไปอีกนะ ใช้เวลาฟาร์มนานกว่าใช้เวลา fight นะแล้วก็คุ้มค่าเพราะทำให้เกมนี้สามารถชนะไปได้อย่างสวยงามนั่นเองนะพลังแห่งหมัดชุดมาซี่โอ้โห และนี่ก็คือมาซี่ carry โดย Aurora 23 Savage นั่นเองนะฮะทุกคนสกอร์อย่างดีนะตายแค่2ครั้งนะช่วงต้นๆด้วย11 2 17นะฮะจบเกมมีทั้งคาถาฟ้ามีทั้ง shard แถมของเต็มตัว damage ล่อไป 27,000นี่แหละแล้วตีป้อมคนเดียวเลยด้วยนะก็คือแบกหมดนะเพื่อนก็เป็นตัวเสริมๆนี่ sniper ที่เล่นสายนี่ด้วยซ้ำเนี่ยเล่นสายขนาดออทดีนนะคือกะแบบช่วยตันเฉยๆนะ ulti ช่วยตัน มาก็มี blink พายุ BKB ก็เป็นสายทั่วไปแต่นี่แหละทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่มาซี่ตัวนี้แล้วใครที่สนใจฮีโร่ตัวนี้ก็สามารถลองไปเล่นดูได้สำหรับ build นี้นะเพราะมันเป็น build ที่ค่อนข้างมาตรฐานสำหรับมาซี่สายฟาร์มนะ Battle Fury BKB แล้วก็เนี่ยขึ้นมาของ stat ต่อคาถาฟ้าเนี่ยก็สามารถออกได้เกือบทุกเกมนะเพราะต่อยแล้วใบได้มันดีอยู่แล้วแล้วลด cooldown ด้วยทำให้สามารถเนี่ยเปิด ulti ต่อยบ้านได้เลยงั้นนะก็เพราะคาถาฟ้านี่แหละนะ สำหรับวันนี้เกมสั้นกว่ามาตรฐานนิดหน่อยนะเดี๋ยวคลิปหน้าๆนะจัดเกมยาวๆให้ชดเชยกันอย่างแน่นอนนะรอดูได้นะว่าจะเป็นเกมไหนนะบอกเลยว่าชดเชยนะชดเชยกลับมาเกินด้วยนั่นเองนะรอดูนะฮะแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้ซึ่งก็ไม่ได้นานมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังคงสนับสนุนช่องเป็นสมาชิกสหายหนอนใจเขียวกันอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้ลาก่อนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายขอบคุณที่ดูมาจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะเราจะได้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะแล้วเจอกันตอนที่คลิปหน้าออกมานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ